ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่ สิบสอง เดือนที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง ฤทธิ์อำนาจในพระนามของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม มาระโกบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พวกเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา พวกเขาจะพูดภาษาแปลกๆ พวกเขาจะจับงูได้ด้วยมือเปล่า ถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆ มันจะไม่ทำอันตรายแก่พวกเขา และพวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บคนป่วย แล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค พี่น้องคะ เมื่อพูดถึงการใช้พระนามของพระเยซู ฤทธิ์อำนาจนั้นไม่เกี่ยวข้องกับความสามารถ ความแข็งแกร่ง หรือความดังที่คุณตะโกน วิญญาณชั่วไม่มีทางเลือก เมื่อคุณขับไล่พวกมันในพระนามของพระเยซู พวกมันรู้ว่าพวกมันต้องไป จงพิจารณาสิ่งต่างๆ ที่ระบุไว้ในพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นอีกครั้ง ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราสามารถทำได้ในพระนามของพระองค์ นั่นคือขับวิญญาณชั่ว จับงูโดยไม่ได้รับอันตรายจากพิษร้ายแรง วางมือบนคนป่วย เพื่อให้พวกเขาหายป่วย นี่เป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติอย่างสิ้นเชิง ทำให้คุณรู้จักฤทธิ์อำนาจในพระนามของพระเยซู พระนามพระองค์เป็นเครื่องมือแห่งความหวาดกลัวต่อวิญญาณชั่ว ความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บ และความอ่อนแอ เปโตรเข้าใจสิ่งนี้ นั่นคือเหตุผลในกิจการบทที่สาม เมื่อเขาและยอห์นพบชายคนหนึ่งที่พิการตั้งแต่กำเนิด เขาจึงใช้พระนามของพระเยซูเพื่อรักษาเท้าที่พิการของชายคนนั้น เมื่อชายคนนั้นยื่นมือไปขอทาน เปโตรกล่าวว่า เงินและทองเราไม่มี แต่สิ่งที่เรามีนั้นเราจะให้ท่าน คือในพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรต จงเดินเถิด การอัศจรรย์นี้ดึงดูดฝูงชน และเปโตรใช้โอกาสนี้ประกาศพระเยซูคริสต์ โดยอธิบายว่าพระนามของพระเยซูทำให้ชายคนนี้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งที่ชายคนนี้ไม่สามารถทำได้มาหลายปี เขากลับสามารถทำได้ในพริบตา เพราะฤทธิ์อำนาจในพระนามของพระเยซู ผมขอบอกคุณในพระนามของพระเยซูว่า คุณหลุดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ที่ได้ผูกมัดคุณไว้แล้ว สิ่งที่คุณทำไม่ได้มาหลายปี คุณสามารถทำได้ในตอนนี้ในพระนามของพระเยซู บางทีคุณอาจมีลูกที่เดินไม่ได้ตั้งแต่เกิด หรือบางทีคุณอาจต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือมะเร็ง เด็กคนนั้นได้รับการรักษาแล้ว และคุณหายจากโรคภัยไข้เจ็บนั้น ในพระนามของพระเยซู จงเชื่อและปฏิบัติตามคำเหล่านี้ในสถานการณ์ของคุณ และมันจะเป็นเช่นนั้น อาเมน พี่น้องคะ มีฤทธิ์อำนาจในพระนามนั้น พระนามนั้นเป็นพระนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสวรรค์ ในนรก และในจักรวาล เมื่อคุณร้องเรียกพระนามนั้น สวรรค์ทั้งหมดจะตอบสนอง ซาตาน นรก และวิญญาณชั่วทั้งหมดจะสั่นสะท้าน และก้มหัวให้กับสิทธิอำนาจนั้น จงเรียกพระนามนั้นวันนี้ ด้วยความเข้าใจถึงความสำคัญ และฤทธิ์อำนาจของพระนามนั้น แล้วคุณจะต้องพบกับการอัศจรรย์อย่างแน่นอน ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับฤทธิ์อำนาจ และสิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซู ในพระนามของพระองค์ ข้าพระองค์เดินไปในชัยชนะเหนือความเจ็บป่วย ความขาดแคลน และการกดขี่ทุกรูปแบบ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในชัยชนะ ทั้งในปัจจุบันและตลอดไป เพราะคุณตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของพระนามนั้น และใช้ด้วยการเปิดเผยสำแดง ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระนามของพระเยซูคริสต์นั้น เป็นพระนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสวรรค์ ในนรกและในจักรวาลค่ะ ดังนั้นเมื่อคุณร้องเรียกพระนามนั้น สวรรค์ทั้งหมดจะตอบสนอง ซาตาน นรก และวิญญาณชั่วทั้งหมดจะสั่นสะท้าน และก้มหัวให้กับสิทธิอำนาจนั้นค่ะ ดังนั้นจงเชื่อและปฏิบัติตามคำเหล่านี้ในสถานการณ์ของคุณ จงเรียกพระนามนั้นในวันนี้ ด้วยความเข้าใจถึงความสำคัญ และฤทธิอำนาจของพระนามนั้นค่ะ แล้วคุณจะต้องพบกับการอัศจรรย์ในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์